คือต้องไปดูว่าร่างกายของแต่ละคนโอเคที่จะกินแบบไหนก็ปรับเปลี่ยนวิธีการกินให้เข้ากับชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะแล้วก็ร่างกายของตัวเองต้องการยังไง สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะมาเจอกันอีกแล้ววันนี้เพลงก็จะมาทำคลิปหนึ่งวันเพลงกินอะไรบ้างนะคะหนึ่งวันนี้คือเพลงอ่ะจะไม่ได้ออกไปไหนเลยเพลงก็ออกไปแค่เซเว่นซื้อของกินแล้วก็กลับมาที่ห้องแล้วก็แบบกินนอนแล้วก็เรียนนะคะคือวันนี้จะไม่ได้ออกกำลังกายไม่ค่อยได้แบบว่าเอ่อเผาผลาญอะไรมากมายเพลงก็จะกินน้อยเนาะก็จะบอกไปก่อนคือบางคนอาจจะแบบว่าเพลงกินน้อยเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวเป็นลมนู่นนี่นั่นคือที่เพลงกินแบบนี้เพราะว่าเนื่องจากคือเราไม่ได้ไปไหนเลยเราอยู่กับที่คือกินนอนกินนอนก็คือแบบซึ่งมันไม่โอเคเนาะแล้ววันนี้คือแบบแทบไม่มีอะไรทำเลยก็นอกจากเรียนแล้วก็นอนดูหนังอยู่ห้องนะคะมีแค่นั้นเพลงก็เลยแบบเออเลือกที่จะกินน้อยก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าสามมื้อนี้เพลงกินอะไรบ้างอันนี้เป็นของจากเซเว่นทั้งหมดเลยนะคะหาซื้อง่ายเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาเรียนแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ไปไหนอันนี้เป็นการกินสำหรับวิธีของเพลงคือเพลงเลือกกินของที่เพลงชอบนะคะอันนี้คือไม่ใช่ว่าทรมานตัวเองนะคือกินจนแบบเออเราชอบแบบนี้เราก็เลือกที่จะกินแบบนี้ก็คลิปนี้คือทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ในแบบว่าการกินของแต่ละคนได้เพราะว่าความต้องการอาหารของแต่ละคนไม่เท่ากันไม่เหมือนกันโภชนาการต่างๆอย่างเพลงที่เพลงพูดไปคือบางอย่างมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเออตรงตามเป๊ะๆนู่นนี่นะก็คือเป็นการกินที่แบบร่างกายเพลงโอเคที่จะกินแบบนี้นะคะคือต้องไปดูว่าร่างกายของแต่ละคนโอเคที่จะกินแบบไหนก็ปรับเปลี่ยนวิธีการกินให้เข้ากับชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะแล้วก็ร่างกายของตัวเองต้องการยังไงก่อนจะออกไปเซเว่นเพลงก็จะทาเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้เป็น Suri Whitening Body Serum นะคะเป็นเซรั่มสูตรเข้มข้นเลยเข้มข้นกว่าครีมทั่วไปอีกนะทุกคนแล้วก็แบบอืมคือกลิ่นเขาแบบหอมมากอะ นี่นะคะแล้วเพลงจะบีบเนื้อเขาให้ดู คือตัวเนี้ยที่เพลงเลือกใช้แบบเป็นบำรุงอะเพราะว่าเนื่องจากอากาศเราแบบมีการแบบยังไงอะแดดแรงแล้วก็มีความแบบเหนียวนู่นนี่นั่นนะคะแต่ตัวเนี้ยเขาซึมไวนะเพลงเลยเลือกแบบที่จะเอามาใช้นะคะ นี่เนื้อเขาก็จะเป็น ก็เนี่ยทาลงผิวไปเลยนะคะแล้วคือบอกเลยว่าซึมไวมากคืออันนี้เพลงทาทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะ เพราะว่าเขาซึมไวนะคะชอบอะชอบในความแบบไม่เหนียวเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ชอบทาครีมบำรุงเท่าไหร่นะก็ทาบ้างแหละแต่เลือกทาอันที่มันไม่เหนียวเนาะซึ่งอันเนี้ยมันไม่เหนียวแล้วก็ซึมไวนะคะไม่มีความแบบเหนอะหนะเลยคือซึมลงไปเลยตัวนี้เขาบำรุงได้เข้มข้นแล้วก็จะเห็นผลได้ไวกว่าครีมทั่วไปนะคะเพราะว่าเนื่องจากเขาเป็นเซรั่มตัวนี้เขาจัดส่วนผสมมาแบบชัดเจนเลยนะมี argan oil นะคะเป็นน้ำมันที่ทำให้เกิดความชุ่มชื้นแก่ผิวและมีแพลงก์ตอนทะเลน้ำลึกนะคะที่ช่วยให้ผิวแบบเนียนนุ่มฟื้นฟูผิวทำให้ผิวเนียนใสมากขึ้นบวกกับวิตามิน บี อะโลเวรากูต้าคอลลาเจนนะคะคือตัวนี้จะช่วยให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ขาวกระจ่างใสนะคะมีออร่ามากขึ้นยังมีอาร์บูตินที่ช่วยเรื่องให้ผิวขาวและตัวนี้เขามีสารที่ยับยั้งกระบวนการแพ้ด้วยนะคือบางคนอาจจะแพ้ครีมทาผิวกายแต่ตัวเนี้ยเขามีสาร ป้องกันการระคายเคืองผิวนะคะ ก็สามารถใช้ได้นะผิวแพ้ง่าย สิ่งที่เพลงชอบมากๆหลังจากใช้เจ้าตัวนี้คือเรื่องผิวแตกลายแล้วก็ผิวคล้ำเสีย คือแบบพวกข้อศอกแล้วก็หัวเข่านะ คือตัวเนี้ยจะพูดเรื่องผิวแตกลายก่อน คือผิวแตกลายอะเพลงเป็นอยู่แล้วเนาะก็คือเนื่องจากแบบอ้วนมากแล้วแบบมาผอมอะก็คือผิวมันจะยืดหดยืดหดยืดหดจนทำให้เกิดการแตกลาย แล้วมีช่วงหนึ่งที่เพลงแบบอ้วนมากจนแบบนั่นแหละมันก็แตกไปเรื่อยๆแตกไปเรื่อยๆแล้วในช่วงที่กำลังลดน้ำหนักอะผิวมันจะเป็นเริ่มเป็นแบบสีม่วงๆมันกำลังจะแตกคืออ้วนจนแบบอย่างนั้นอะแล้วคือผิวแตกลายจะมีสองอย่างนะคะ ก็จะมีสีขาวแล้วก็สีม่วง แต่สิ่งที่เพลงเป็นคือเพลงเป็นทั้งสองอย่างเลย แต่ตอนที่ตอนนั้นอะตอนตอนที่อ้วนมากๆแล้วแบบผอมอะก็คือมันจะเป็นแบบสีม่วงๆเนาะมันกำลังจะแตกซ้ำอีกอะคือเพลงก็ทาครีมเป็นประจำทาเป็นประจำแนะนำว่าเป็นประจำเช้าเย็นทุกวันนะคะย้ำว่าอย่าขาดถ้ามันเป็นสีม่วงๆแล้วคือด้วยความที่ตัวเองก็กลัวมันจะแตกไปมากกว่านี้ก็ทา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 ทุกวันแบบไม่ขาดเลย จนกระทั่งมันจางแล้วก็หายไป ส่วนรอยแตกที่เป็นสีขาวมันไม่หายไปนะคะ คือรอยแตกสีขาวมันอยู่ไงก็อยู่อย่างนั้นอะแต่คือผิวบริเวณนั้นอะจะดีมากกว่าเดิมแล้วก็ไม่ทำให้แตกไปมากมากกว่านี้แล้ว คือมันจะทำให้ผิวแบบมีความชุ่มชื้นมากขึ้นไม่แห้งแล้วก็แตกง่าย ส่วนเรื่องของหัวเข่าข้อศอกอะไรเนี้ยก็คือใช้ทาเป็นประจำทุกวันเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนที่ผิวเสียสะสมมานานอะไรเงี้ย คือตัวเนี้ยช่วยฟื้นฟูได้สำหรับใครที่ใช้อะไรก็ไม่หายไม่ขาวไม่นู่นไม่นี่ ก็มาลองใช้ตัวนี้ดูนะคะ ส่วนเรื่องผิวขาวกระจ่างใสคือตัวเนี้ยนางทำได้ดีอยู่แล้วเนื่องจากนางเป็นสูตรเข้มข้นสูตรพิเศษเนาะที่จะแบบยังไงอะเห็นผลมากกว่าครีมทั่วไปก็ไปลองดูกันนะคะ เดี๋ยวเพลงจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนี้เลย แล้วก็แฟนเพจของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเพลงจะไปเซเว่นแล้วนะ ก็ไปดูกันว่าแต่ละมื้อเนี่ยเพลงกินอะไรบ้างนะคะ มื้อเช้าวันนี้เพลงก็จะกินเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ จากเซเว่นเนาะแล้วก็เอ่อ <laughs> แล้วก็หมูยอนะคะ หมูยอจากเซเว่นเหมือนกัน เพราะวันนี้เราจะกินแบบหนึ่งวันจากของในเซเว่นเลย แล้วก็เช้านี้นะคะ เพลงจะกินน้ำพริกควบคู่กับขนมปังไปด้วย เพราะว่าชอบกินอะไรแปลกๆเนาะ ก็เลยแบบเออ create เอานะคะ เพราะว่าอยากกินอะไรที่มันเผ็ดๆด้วย ก็เลยเอาน้ำพริกมาใส่ในขนมปัง นี่นะคะ ขนมปังโฮลวีตของเราคือเพลงติดแบบติดห้องเลย เพราะว่าเพลงกินแทบเป็นแบบอาหารเช้าทุกเช้าเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากแบบบางทีเรียนเช้า บางทีก็แบบเออเรียนออนไลน์แต่เรียนเช้าเราต้องการกินอะไรที่มันง่ายๆแล้วก็สะดวกนะคะ ก็เลยกินเป็นอันนี้นะคะ แคลต่ำด้วย เนี่ยแคลน้อยมากนะคะ ก็คือสองอันสองแผ่นเนี่ยแค่หนึ่งร้อยสามสิบแคลนะคะ อันนี้ และนี่ก็เป็นหน้าตาอาหารเช้าของเรานะคะ น้ำพริกแล้วก็ขนมปังนะคะ แล้วก็หมูยอ ส่วนซอสอันนั้นเป็นซอสวาซาบินะคะ ก็จะใส่ไปด้วยเพื่อเพิ่มรสชาติด้วยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเพลงจะเอาน้ำพริกเนี่ยอันเนี้ยแล้วก็โรยบนขนมปังเนาะ คือมันอร่อยอะ่ะ คือบางอย่างที่แบบเราเอามา mix ได้ <laughs> ก็ mix ไป มันน่ากินมาก คือคนอื่นอาจจะแบบอีอะไรวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่เพลงอะชอบกินอะไรที่มันแบบผสมไปเรื่อยๆนะคะ คืออย่างงี้อร่อย กินแล้วท้องไม่เสียนะ เพลงเคยกินแล้ว ชิ้นนี้จะเป็นอันที่ไม่ใส่น้ำพริกนะคะ ขนมของว่างของเรานะคะ ก็จะเป็นปลาทาโร่แล้วก็เบนโตะนะ แคลน้อยมาก ปลาทาโร่นี้แคลแค่สามสิบห้านะคะ แต่โซเดียมประมาณสองร้อยหกสิบเนาะ แล้วก็อันนี้คือน้อยมาก น้อยจริงๆ คือแคลสิบห้านะคะ น้ำตาลหนึ่งไขมันศูนย์แล้วก็โซเดียมแค่หนึ่งร้อยนะคะ อันนี้ ตอนนี้ก็ถึงเวลามื้อเที่ยงของเราแล้วนะคะ เที่ยงนี้เพลงก็จะกินเป็นอกไก่แท่งอันนี้นะ อันนี้มีขายที่เซเว่นนะคะ ก็คือวันเนี้ยเราซื้อจากของจากเซเว่นทั้งหมดเลย คือบางคนอะก็บอกว่าไม่อร่อยนะ แต่เพียงว่ามันอร่อยดี ก็คือเรากินจิ้มกับพวกซอสอะไรแบบนี้ คือแต่ละวันนะอย่าลืมกินน้ำให้ได้เยอะๆนะคะ คือเพลงเป็นคนที่กินน้ำน้อยเนาะ เพลงก็เลยจะพยายามกินแบบวันหนึ่งกินให้หมดขวดนี้ เพราะว่ากินน้อยมากจริงๆ ตอนนี้ก็เป็นมื้อเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะคะ ก็จะกินข้าวเย็นเป็นอันนี้ เป็นนมเปรี้ยวดีไลท์นะคะ สูตรสีเขียว สูตรนี้คือเพลงกินประจำเลย เพราะว่าเขามีแคลแค่แบบสามสิบอะน้ำตาลแค่ห้านะคะ อันนี้คือดีมาก เพลงมีติดห้องตลอดเหมือนกับขนมปังนั้นเลย แล้วก็นี่เป็นไข่ต้มเซเว่นนะคะ ไข่ต้มเนี่ยคือเพลงกินเปล่าๆได้นะ สำหรับใครที่ไม่ชอบกินเปล่าๆก็เอาซอสเอ่อแม็กกี้อะไรแบบเนี้ยก็มาเหยาะได้นะคะ บอกเลยว่าคือหลายๆคนอาจจะมองเข้ามาแล้วเห็นว่าเหมือนกินน้อยนะ แต่จริงๆแล้วเพลงรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้น้อยนะ เพราะว่าเพลงก็มีขนมอย่างที่เพลงถ่ายไปก็คือมีปลาทาโร่ แล้วก็มีเบนโตะนะคะ คือวันเนี้ยอิ่มตลอดทั้งวันมาก็จะกินไข่ต้มนะคะ แกะยากเย็นมาก ก็คือเพลงอะไม่ต้องแบบเหยาะซอสอะไรอย่างเงี้ยเลย เพราะว่าเพลงอะชอบกินไข่ต้มนะคะ ก็เลยกินเปล่าๆได้ คือวันนี้ที่เพลงกินทุกอย่างคืออยู่ท้องมาก คือแคลต่ำแล้วก็อิ่มนะคะ คืออิ่มนาน ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย